สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับเศรษฐีนาคาเลขขันน้ำมนต์ ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลา 2564 กะรอบนี้ก็เป็นรอบที่ 4 เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วสามครั้งกะเข้ามาสามครั้งเด้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แต่ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ แต่รอบนี้กะว่ากะเห็นตัวเลขชัดอยู่เด้ล่ะ แต่กะบ่รู้ว่าผู้อื่นเขาสิเห็นเป็นจั่งใดเนาะ ซั้นล่ะกะไปเบิ่งซอยกัน ว่ามันสิมาตัวใด ว่ามันสิเป็นเลขตัวใด คันเห็นแนวใดกะพิมพ์บอกผู้อื่นไว้แหน่เด้อ เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าบางคนก็เห็น บางคนก็แนมบ่เห็น บางคนก็เห็นเป็นอย่างอื่น เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นทานบารมีซอยกัน ผู้ใดบ่มีดวง บ่มีลาภ บ่มีโชค ก็จะได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่าเป็นเลขตัวใดเนาะ คันผู้อื่นเพื่อเพิ่นบ่มีโชค เฮาก็จะได้แบ่งให้เพิ่นนำ แล้วก็มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยว่ามันสิมีตัวใดแน่ ก็ไปเบิ่งเลยเนาะ เฮาสิพาไปเบิ่งนำกันเด้อมื้อนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ รวยๆ ในงวดวันที่ 1 ตุลา 2564 นี้เด้อ กะขอให้มาสามตัวตรงๆ เลยเนาะปู่เนาะ ก็ขอบารมีปู่นั่นแหละ ลูกหลานก็ลำบากหลายแท้ๆ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันสู่คนที่มาเบิ่ง ก็ขอให้เห็นเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อปู่เด้อ ให้ไปแนมเบิ่งนำกันเนาะ ไปพ้อนำกันเลย ผู้ใดเห็นตัวใดก็พิมพ์มาเด้อ เผื่อผู้อื่นมองบ่เห็นจ้ะ เพราะว่าเลขมื้อนี้กะค่อนข้างที่จะชัดอยู่ได๋ กะให้เป็นแนวทางเด้อ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนี้กะบ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มา เพราะว่ารอบนี้กะรอบที่ 4 แล้ว คันมากะถือว่าเป็นบุญวาสนาของเฮาที่เฮ็ดมาร่วมกันเนาะจ้ะ กะผู้ใดเห็นอันใดกะพิมพ์บอกมาแหน่เด้อ มักบ่มักกะบ่ว่ากันเนาะ คันผู้ใดมักกะซื้อเอา คันผู้ใดบ่มักกะบ่ต้องซื้อเนาะ บ่ได้บังคับไผจ้ะ แล้วกะคันผู้ใดอยากเบิ่งในงวดต่อไปกะกดติดตามไว้แหน่เด้อ เพราะว่าเพื่อจิได้บ่พลาดในรอบต่อไป เพราะว่ากะจะเฮ็ดอยู่ซุรอบนั่นแหละจ้ะ แต่กะจะพยายาม กะพยายามสิมาลงให้ตลอด แต่กะรอบนี้กะเห็นเลขชัดเนาะ คันผู้ใดเห็นแนวใดกะพิมพ์ขึ้นมาบอกกัน เพราะว่าบางคนเพิ่นกะแนมบ่เห็นเด้ บางคนกะแนมเห็น บางคนกะแนมบ่เห็น กะอยากให้ผู้อื่นได้นำกะพิมพ์ขึ้นมาบอกกันโลดพี่น้อง มื้อนี้กะเห็นชัดขนาดเลยตัวเลขนะกะ ขอบารมีปู่เนาะ ให้เพิ่น ให้โชคให้ลาภลูกหลาน ผู้ใดที่มาพบมาพ้อมื้อนี้กะขอให้มาสามโตตรงๆ เด้อจ้าปู่ อันเลขนี่กะเห็นชัดอีหลีมื้อนี้นะ กะขอกะสามโตนี่แหละ บ่ได้ขอหลายเนาะ ก็ขอให้มันแตกในขันน้ำมนต์นี่แหละมื้อนี้นะ ในงวดวันที่ 1 ตุลา 2564 นี่ ผู้ใดเห็นอันใดก็บอกผู้อื่นนะเด้อ เลขก็ชัดอยู่ ก็ขอปู่นี่แหละ เพื่อปู่เพิ่นสิเมตตาลูกหลาน ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภกันซุคน กะมื้อนี้เนาะ เห็นกันชัด และปานนี้กะขอให้ซุคนมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 ตุลา 2564 นี้ไปนำกันเด้อ แล้วกะงวดต่อไปกะจั่งค่อยมาพบมาพ้อกันอีก มื้อนี้ก็ขอลาไปเท่านี้เด้อจ้า กะบ่มีหยังหลาย กะขอพรปู่เลย เพราะว่าปู่เฮานี่กะลุโตนลูกหลาน ลูกหลานลำบาก กะซุคนกะขอพรเอา ผู้ใดอยากได้โตใด ผู้ใดอยากถืกสองโตสามโตกะขอพรเพิ่นโลดจ้า มื้อนี้กะลาไปเท่านี้เด้อจ้า ไว้พบไว้พ้อกันใหม่ คันผู้ใดมักบ่มักกะอย่าว่ากันเด้อ ผิดถูกกะอย่าว่ากัน เพราะว่ามันกะเข้ามาแล้วตั้งสามงวดเนาะ งวดนี้กะเป็นงวดที่สี่ กะวัดใจเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิเมตตาเฮาอยู่บ่ แต่กะว่าปู่กะเมตตาลูกหลานมาตลอดอยู่แล้ว กะรอบนี้กะน่าจะเมตตาลูกหลานอีกนะ กะขอให้ทุกคนรวยๆ เด้อจ้า เดี๋ยวค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่กับเศรษฐีนาคาเด้อ ลาไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ